สบายดีทิตาซาลาไตเดอร์สบายดีบุฒิสกุลสกุลแล้วก็สบายดีพี่น้องพังไทยฮานางมอแล้วก็สบายดีทุกคนหัวโลเดอร์วันนี้ก็มาผอกับทิตาคือเก่าเนาะคือเก่าคือเดิมเลยทุกคนก็คือทิตาจะมาเห็ดของกินกินแรงคือเก่าเนาะวันนี้ก็จะเห็ดอ่าหัวผักโขงอะไรก็ตับหมูหูตับหมูงมูกินตอนแรกเพราะว่าบางเพลนเนี่ยทิตาวาเพราะว่าบางเพลนเนี่ิตาว่าสีเห็ดตับหมูงกินแบบคละ แผลแต่สุดท้ายปุ๊บดุขามาลิตาก,ก็เลยบอ่ออะกินแนี่กระบอะไรเห็ด <c oughs> <ฮ>คือข้าวเพ่นก็ยังบอ่ออะกินเนาะก,ก็คือเจ้าแบบว่ามาเห็ดข้า,ขาวแดกกินแทนเป็นแบบขาเพีนเลยขนาดว่ากินข้าวบอ่อตรงวิดาอิตาก,ก็ยังแบบเป <c oughs> ็นหมู๊เดี๋ยวฮาสินว่าเห็ดต่ำมู๊ต้องรนพี่ลิตาตา่ำไปในเร็วนี่แต่ว่าเสีสยใจเลย พี่จ้าจะกินแบบจิี้จจ้าโดนวันนี้เสร็จใส่เสร็จของไปเลยจ้าเอา่อมะฮงมะฮงจะเป็นของฮงคือพี่ฮ่าจะเห็ดเนาะให้กินยั่ว่าตังฮงนี่ไหมอ่ะ กำลังจิตต์ต่ำห้แรงต่างหากรึเมคอร์ลิต่าแบบกินโมเพ็ดทุกคนแต่ว่าลิต่าสกินแบบจิ๊ดจิ๊นะมนี่นนะกลายเป็นคนเมาร้ายอยู่นี่ยังกะตามด้วยทุกคนอย่าสิเผาเบื่อกับการดิต่าเฮดคีปิ้งแบบนี้ เี่ยไปบนมากก็คือการ hit, กินฮิดนั่นคือกอ่อได้ปกติเขาะตีตคูอานองผดิปผลป้ง่นทั้งกายเีายาาวว่าจะขาดติดพวดตะมือเฮ็ดต้องกินเห็ดทุกคนเบือเฮ็ดต้องกินกัวิญญาไดอกแบบผื่บนบาดเทาไนเดีน้องำจูตำเจียวปังญาสัจเจาปะปล่อยปัญญาสัจรับปล่อยนี่ก็คือขาดปล้นทุกคนปลอกปล่นี่ เป็นตอนตอน,ตอนง่ามแห้งาคากว่าตามห่วต้องใส่ปรรักษ์น้ำตอนตอนตอนะนะเป็นแสกเพราะไรจเกียกตากสุดตอนน,น,น,อตอนี้ได้ไหมน้องตบนม่ได้ทั้งทุกคนเลยยังไงดีโคโดโเคสีย์ด้วยน้องนิตาจะซอย จะเสดจากจอาทิตย์ซอบมึงไหมคน,น,น,นาาด,ดิตออาน้เนาะงเขาว่าจะเทียี่ทิตาอัดไปอัดมาเอ้าดูว่าไหมดิตาเบิดไฟแต่แต่อตอนไหนเบาอยูค่คนเดียวเบาปับจุผ่านกันมาฝากเสียงโอ้ทุกคนเลยฝาก็จนเลยว่ะของ้อนงนี่แบบว่าเราต้องใช้น้ำตาลได้เไงเกษตรเขาว่าซุกเนะหงเลยเขานะพยายามด้วยตอนพุง โอเคทุกคนดิตากระสวยพวงเดีวเปยางเรียบร้อยเนาะตากระเจะเมงให้เมีส่วนหนึ่งเมยให้ิตาหนอกส่วนหนึ่งพอเมขอตาบอกกินเพียเนะค่ะโอเคทุกคนดิตากระไรเป็นรางพักวง้วงเดี๋ยวไป็ยางเรียบร้อยเนาะนี่ดียว่ิตาจะขู่อะแล้วดิตาสิออหยกขู่ออกก่อนเนาะตาสิ ปรุงก่อนด้วยไม่รักหัวมันจังสบายใส่เป็หนหัวได้หลายแซ่บนัวๆจ้าแล้วลมันหอยจริงจีคร,รับไรรับโมเข็มกะห้ปลุกไปด้วยว่าไปเห็ดน, <laughs> นี่ ตี่ตาเจ้าใส่เซกเบี้เอกเนาะสมนีงมันก็นเข็มเยอะคืออะไรปวดด้วยมาวางแสบด้วยต้องกินวางเข็มยันเดียวซับสุสนปุน๊บเคกินเครื่องใส่เนาะน้ำตาลน้อยนึงนีกว่านะเรียบร้อยทุกคนโมแมตต้าแบบนี้หนักกว่าทุกคนเลย นี่นี่นะนี่เนาะเรียบร้อยหลังจากเสียมอาพัปปาก,าาก,กาปุ่งจะควาเรียบร้อยได้จ่าติสิมาจัดการปุ๋มแก้วข้องติตาเนาะจำหมักหุวงนีตาตาีตายักทัวน้ำสองพักให้ตงแต่ต้องพักสามพักเนาะสามพักดไ,ได้ซะไปยิงอุคุบอะไร เรา,า,าจะใส่สอ,อ,องว่ะใส่สามจะซอยหอมโมญายขวไทยักบวงเลยน้องทุกคนเพราะว่าดิตามากินหอมโมญายแซ่บเป็นหวานแต่ว่าเวลาเหตอดคายดิตามมักใส่เทียมเลยตาโมมัก แต่ปีน้องหัวมุ้จะเสียนะดิตาใส่เนี่ยเมียกับเขาดีๆเราคมจินหัวสั่นกระบอกกระบอกกระบอกขาดเรียบร้อยนะทุกคนมาจัดการมีพวกหน้าสีกนี่ฮะนี่ จากสิไซแปลกติดปุง้งเนาะเนี๋ยตอนนะใส่น้ำรังเพราะว่ากแหลกตัวที่ตุนะ่มไหวนะเบิร์ดเบื้องนี้เแบบิร์ดคนก็ใช้มงกันแดดวันนี้ริษตะ่ลังไฟเนาะ พี่ตาขีขันน้องฝาดเอสมองน,งอน,อน,น,นี่สะกิ้แบบง่ายๆสะจัหมือท่ายห้หมอหัอนวนะทุกคนอ้น้ำมันพี่ตาขีดอะไรตาดืมาด่มยังตาดื่มคือน้ำมันไปหัอนบ,บออหมอนดบ,บอเต็จมาจักโอ้ย มันมัน,ออน,ออนหอนก่อนถ้าจังเอาพักปลุกลูกใส่เนาทุกคนดวงใหม่ด,ดีตาติดตราไฟประสิอซองหาดีตาพอดีตาเอาไฟซ้ายมาใส่มองกลองนะเพราะว่ามันบอ่อเอนจากกก็ใส่เลยเนาะ กวพร้อมทุกซิ่งยากสงสัตรงนี้อนอนที่สานเรเดี๋ยวตาทิ้ พี่ตากิมุกหัว,ขขวสุกไลายเนะาะขอสุขขกไลน์ก็พูดเสรเรียบร้อยเรียบร้อยเด้อคุณตา,าก็จะเอาหมออันนี้นน่เวลาตกในเด้อ นห้มันเข็มดีๆเลยดิปรุงร้ายผัเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยวแค่เหมือกักินได้แต่ละคนเลยโอ้ต้นแพรก็เนี่ยแค่ตั้งใจลิสาครัวาพักบงเลยไปเรียบร้อยลากันสิมาตั้มฮึ่งได้นะทุกคนลิาจะใส่บางนาไรนี้เพราะว่ามาก,กินแบบส,สุด <G ül üyor> คนมีชิ่งหนึ่งทีท่นิตาเลือกซอยหัวหอมไวยกลางเนีิตาดื่มใจ <c oughs> อย่านะเอาไปใส่มืออื่นถ้าตะเกียวเดยวดยตาก,ก็จะต่ำฮุงแว่นอนฮุมเพิ่มตอนกำลังใหญ่เลย ต่ำเ,เลยต่ำกับว่าจะเขวะเอสก,การชิบหรือบอลเนานะมาจะกินแบบที่เพียร์ฮันเลนตนะคะเดี๋ยวเราก็ชิปไปดองใส่คือแบบดองใส่น,น,นั่นอีกได้นอนนี่เนาะดองใส่ของทอดก็แบบฟังใจเฉยเอาหัวหอมใส่ผักโขกอยู่ได้นี่ทุกคนเลยก็คือ มีสามอย่างามีแคบเขาสามอย่างที่เก่าเนาะกลางพุงแตกะขวาก็กรงนะคะอืมเดีอดแล้วก็อย่าโน้ดเด็กดมนชิ้หน่อยเนาะส่วนนี้ต้องกินแบบมือน,นักแนนิตา ุกคี่ตากะเฮ็ดแล้วเ,ลเป็นยางเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวห้องกับจ้าไปกินขาวลำกันด้วยเนาะมื้อนี้น้องใส่ห้องากินนอนเอล่ตาจะดึกเลยสี่หมื่นบกพ็ก เราปกวงกับแบบวุ้หยาบหยาทุกคนเลยกดจะ่นไนครับู โอเคทุกคนเบ่งไม่ไม่เก็าทิตากกินข้าวอินมแล้วอย่างเรียบร้อยเนาะี่ตากระชอจจคลิีเพียงจอมนี้เดอขอบใจทีทิตาและกระหับโซมเนาะี่ตาัวกันในจะได้กระยื้กดไลค์รด้กระแทกโคตเป็นกระเจี๊ยหพี่ตาแต่เหตุลิดไม่ต้อไปอด้ปทุกคนบายบายหนักกันไม